สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ มาเจอกับช่องแม่พังเย็นจิต Channel อีกแล้วนะคะแม่แม่คะหลังฝนตกเมื่อกี้นะคะ ฝนตกนะคะแม่แม่คะหยุดฝนตกเรามาดูกันว่าพังแม่เย็นจิตทำอะไรกันเอ่ยเนื่องจากเมื่อกี้ฝนตกนะคะ เรามาดูกันค่ะ วันนี้เราไม่ได้เอาขึ้นไปมัดอยู่บนโคกนะคะแม่แม่คะเนื่องจากว่ากลัวพายุเข้านะคะ ก็เลย อยู่ที่สวนเหมือนตามเคยนะคะ นี่ <laughs> เปียกหมดเลย เด็กหญิงอ้วนของเราเปียกหมดเลยนะคะแม่แม่คะ เปียกหมดเลยนะคะ ตอนนี้ เรามาดูกันนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ฝนหยุดตกไปเมื่อกี้นะคะ ฝนหยุดตกไปเมื่อกี้เองนะคะแม่แม่คะช่วงนี้พายุเข้านะคะ วันนี้เราไม่ได้พาพังแม่เย็นจิต ไปที่โคกนะคะ เนื่องจากว่า ครึมๆนะคะ วันนี้จะไม่ค่อยมีแดดสักเท่าไหร่นะคะเพราะฝนมันตกมาเมื่อกี้เพิ่งหยุดตกเลยนะคะ ดูแม่พังเย็นจิตของเราเปียกหมดเลยนะคะ <laughs> โอ้ยเปียกหมดเลย ดูซิมีแต่โคลนมีแต่ดินเต็มไปหมดเลยนะคะ แสดงว่า เมื่อกี้แม่พังเย็นจิตของเรานะคะ ได้ทั้งเล่นน้ำฝนแล้วก็เล่นดินเลยนะคะแม่แม่คะ ดูนะคะนี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ดูนะคะ ยังครึมๆอยู่นะคะแม่แม่คะ ตอนนี้เรามา อัปเดตดูนะคะว่าหลังฝนตกนะคะ ว่าเป็นยังไง แม่เย็นจิตก็ สนุกเขาเลยค่ะ คือเล่นดินเลยนะคะ สภาพที่เห็นก็ <laughs> สาวสวยของเรานะคะ สาวสวยของเรา เปียกหมดไปเลยนะคะ เขาได้เล่นดินเล่นโคลนเล่นน้ำก็มีความสุขเลยนะคะแม่แม่ค่ะฝนตกมาก็เปียกไปหมดเลยนะคะ เปียกหมดเลย ดูเลยนะคะ นี่แหละค่ะ คือว่าหลังฝนตกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เมื่อกี้แม่พังเย็นจิตของเราเปียกหมดเลยนะคะ เพราะว่าตกก็ตกแรงแรง ก็แรงอยู่หน่อยนะคะแม่แม่ค่ะ แต่ว่าตกไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่ ตกแป๊บๆก็หยุดตก อารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ดีก็จะโยกแบบนี้นะคะแม่แม่ นี่ก็เหมือนกับจะมาอีกแล้วนะคะแม่แม่คะลอยๆมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้แต่ว่า ถือว่าก็โอเคนะคะแม่แม่คะเพราะว่าฝนตกแล้วก็ ลมไม่มีลมไม่มีฟ้าแลบฟ้าอะไรนะคะแม่แม่คะก็ ตกธรรมดานะคะ ก็จะ มีมันก็จะดีไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ดูนะคะ โอ้ แฉะไปหมดเลยนะคะ แฉะไปหมดเลยนะคะจ้าสวยๆกันเลยสวัสดีค่ะสวยจ้าสวยยัง จ้าสวยยังสวัสดีค่ะ ค่ะยังนั่นเน่ไม่ค่ะอีก เดี๋ยวเราจะไปเอาต้นสับปะรดมาร่อก่อนนะคะ <laughs> ไม่มีของกินแม่พังเย็นจิตของเราไม่ทำให้เลยนะเนี่ย ดูนะคะ <laughs> จะเปียกประมาณนี้นะคะ นี่นะคะเป็นหญ้า ที่พ่อควานไปตัดมาตอนเช้านะคะ เป็นหญ้านี้เป็นหญ้าของตานะคะ พอดีว่า หญ้าของตานั้นคือเขาจะถมสวนนะคะก็เลยได้ของ ตามาเลยนะคะเขาพอดีให้ไปตัดมานะคะก็เลยเราก็ไปตัดมานะคะ ไปตัดมาก็เยอะนะคะเดี๋ยวอีกสักพักพวกควานก็จะไปตัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่ามันเยอะอยู่นะคะพอให้เขาได้กินหน่อย <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาต้นสับปะรดไปให้พังไม่เย็นจิตได้ทานนะคะ ไปแล้วไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว จ้าสวยๆก่อนสวัสดีค่ะสวยก่อนเร็วไหนสวัสดีค่ะสวยๆจ้าสวยก่อนยาวสวยๆสวัสดีค่ะ นี่นะคะถ้าไม่เอาของกินมาหลอกล่อก็ไม่ทำให้นะคะ <laughs> สภาพพื้นดินพื้นดินของพังแม่เย็นจิตอยู่ก็จะเละเทะหน่อยนะคะ คืนนี้ก็น่าจะนอนลำบากกันหน่อยนะคะแม่ขาน่าจะนอนลำบากนะแฮะไขว่ห้างอยู่ข้างหลังด้วยนะคะ ดูเลยนะคะแฉะไปหมดเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็จะน้ำขังนะคะแม่คะฝั่งนี้น้ำขังตอนเช้านะคะที่แม่ควานได้ถ่ายให้ดูนะคะได้ลงคลิปให้ดูก็จะเต็ม ก็จะมีน้ำนะคะแสดงว่าแม่พังเย็นจิตของเราได้เล่นแฉะตรงนี้นะคะจะเป็นดิน เป็นน้ำนะคะดูร่องรอยการเล่นนะคะ ร่องรอยการเล่น <laughs> ดูนะคะ นี่ใน เต็มไปหมดเลยนะคะ <coughs> ทั้งแฉะทั้งดินทั้งอะไรนะคะแม่พังได้เย็นจิตได้เล่นนะคะ ทั้งน้ำฝน สภาพ ที่พักของเขาก็ไม่อำนวยในความสะดวกของแม่พังเย็นจิตสักเท่าไหร่นะคะ ดูเลยนะคะนี่ อันนี้คือร่องรอยในการเล่นนะคะแม่ขาเล่นเหมือนเด็กน้อยเลยนะคะเมื่อกี้ว่าฝนตกพอดี แม่ควานมาไม่ทันค่ะท่านั้นเปียก ฝนตกนะคะ นี่เลยโหท้องกลางท้องตอนนี้กลางมากเลยนะคะแม่ กินจุค่ะ ดูนะคะจะแฉะไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำขังนะคะ นี่แหละค่ะว่า จะเอานาว่าจะมา ถมดินนะคะว่าจะถมตรงนี้ด้วย1คัน แล้วก็ ถมให้เขาตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งคันรถ น่าจะ บางทีอาจจะได้ ลงชัก3คันรถได้นะคะแม่ๆเพราะว่าตรงนี้ก็จะแฉะ แต่พอดีว่ารถยังไม่ว่างเลยนะคะเลยยังไม่ได้ถมนะคะ ต้องรอให้รถว่างก่อนแล้วก็จะถมให้เขาได้เล่นดินเล่นอะไรไปด้วยนะคะ ฝนตก ดูนะคะแม่ๆค่ะ <laughs> ดูคือแบบ <laughs> ดินติดเต็มไปหมดเลยนะคะ สภาพดูไม่ได้เลย โอ้ เดี๋ยวเราโยนไปทางไหนนั่น เนาะ แล้วก็ไปเก็บมาเหมือนเดิมไหมนั่น ไม่กินแล้วหรอ ไม่กินแล้วหรอ โยกรอแล้วนะคะนั่นคือโยก อารมณ์ดีมากๆเลยนะคะวันนี้กว่าพ่อควานจะล้างหมดนะคะในตอนเช้าพ่อควานล้างไปแล้วรอบหนึ่งนะคะพาพังแม่เย็นจิตกินน้ำอาบน้ำไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ ฝนตกมาอีกก็ <laughs> สภาพเดิมเลยค่ะแม่ๆค่ะสภาพเดิมเลยนะคะ วันนี้เราก็ไม่ได้พาพังแม่เย็นจิตไปมัดป่านะมัดโคกนะคะแม่ๆเนื่องจากว่าพายุเข้านะคะไม่กล้าพาพังแม่เย็นจิตขึ้นไปบนโคกกลัวจะพาพังแม่เย็นจิตกลับมาไม่ได้นะคะเพราะว่ากลัวพายุกลัวจะเป็นฝนฟ้าอากาศกลัวจะมีฟ้าแลบฟ้าผ่านะคะก็เลยไม่ได้ไปไหนก็เลยอยู่ที่พักของเขาที่สวนของเขานี่แหละค่ะ ก็จะ แต่วันนี้ไม่มีแดดนะคะไม่ค่อยมีแดดนะคะเพราะว่าพายุเข้าเนาะ แต่ก็ยังว่าเลยค่ะ <laughs> ก็เปียกเหมือนเดิม <laughs> พอฝนตกก็เปียกเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็เล่นเก่งนะคะช่วงนี้ ดินติดตัวไปหมดเลยนะคะ โดยสภาพนะคะจะแฉะอย่างนี้แหละค่ะตอนกลางคืนน่าจะลำบากนิดๆหน่อยๆนะคะไม่รู้ว่า จะนอนฝั่งไหนกันแน่มันไม่รู้ว่าจะนอนได้หรือเปล่า เพราะว่าแฉะไปหมด กลัวว่าคืนนี้น่าจะฝนตกอีกนะคะถ้าฝนตกอีกก็ <laughs> แม่พังเย็นจิตได้เล่นน้ำฝนอีกแล้วนะคะ ดูนะคะโอ้เต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ยังไงก็แม่ๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับน้องด้วยนะคะแม่ๆค่ะ ช่วยติดตามอยากได้ยอดซับเยอะๆตอนนี้ยอดซับของ ช่องก็ อยู่ที่300กว่าแล้วนะคะ <coughs> ฝากแม่เย็นจิตอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆด้วยนะคะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะแม่ๆค่ะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะ